نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ อัลลอฮ์นั้น เวลาพระองค์ทรงรักคนกลุ่มใดก็ตาม อัลลอฮ์ก็จะเร่ง เร่งสะสางสิ่งต่างๆที่มันเป็นบาปกรรมให้พ้นไปจากชีวิตของเขา บางทีคนคนนี้ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ก็ได้ลบล้างความผิดไปในระดับหนึ่ง วิธีการที่จะ ทำให้ความผิดบาปกรรมต่างๆการฝ่าฝืนการทรยศ ในความบกพร่อง ของมนุษย์เนี่ยที่มันเป็นบาปอยู่ในบัญชีเนี่ย บางทีก็จะถูกลบล้างด้วย ด้วยบททดสอบต่างๆวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันตรงนี้และพี่น้องคิดดูให้ดีนะ เวลาที่อัลลอฮ์ทดสอบป๊าบนี่ ต้องเป็นผู้ที่ เกิดความรู้สึกว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะลบล้างความผิดออกไปจากบัญชีแห่งการงานของเรา ต้องคิดอย่างนี้ ถ้าคิดอื่นไปจากนี้แล้วพี่น้องนี่ก็จะ หลงทาง เช่นคิดว่าโอ้อัลลอฮ์ไม่รักเราแล้ว อัลลอฮ์อัลลอฮ์ทำไมกลั่นแกล้งฉัน นะ เป็นการดูถูกเหยียดหยามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปโดยไม่รู้ตัวถ้าหากว่าพี่น้องไม่เข้าใจในเรื่องนี้และพี่น้องไม่ได้คิดถึงเรื่องที่อัลลอฮ์จะมอบสิ่งดีงามอันมากมายเหลือเกินให้แก่ชีวิตของเราเบื้องหลังที่เราทำข้อสอบผ่านบททดสอบไปแล้ว พี่น้องถามอย่างนี้หน่อย ฟิรอูนเนี่ย ที่ถูกระบุชื่อเอาไว้ว่าจะอยู่ในนรกในวันกิยามะห์ในอัลกุรอานเนี่ยระบุไว้เลยนะ คนเหล่านี้อัลลอฮ์รักเขาไหม อัลลอฮ์ไม่รักเขาแน่นอน ถ้าอัลลอฮ์รักเขาเนี่ยนะแน่นอนอย่างยิ่งเขาก็จะเป็นบุคคลหนึ่งที่ถูกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ทำให้เกิดสิ่งที่จะเป็นตัวลบล้างความผิด สิ่งที่จะเป็นตัวทำให้เขาเนี่ยมีจิตใจที่หันมายอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนอธิบาย ในลักษณะที่ บอกว่าเขาไม่เคยเจอเลยนะว่า ฟิรอูนเนี่ยที่จะมีถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเขาไม่สบายเขาป่วย เขาโดนบททดสอบอันนั้นอันนี้นะครับนอกจากสิ่งที่อะไรนะเราเคยรู้นะอัลลอฮ์ส่งกบไปอันนั้นก็โดนทดสอบเกี่ยวกับพวกพ้องของเขานะกลุ่มชนของเขาส่งกบไปส่งตั๊กแตนไปส่งเหาเห็บ ตัวริ้นนะครับส่งต่างๆที่เป็นบททดสอบตรงนั้นตรงนั้นก็โดนหนักเฉพาะอะไรล่ะกลุ่มชนของฟิรอูนแต่ฟิรอูนนั้น ไม่ได้ไอสักแอะ ไม่ได้ลำบากอะไรเลย นะครับหรืออาจจะลำบากอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ผ่านบททดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีนี้ ในเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงรักเขาพระองค์ก็จะปล่อยให้เขาเนี่ยหลงละเริงมีความสุขอยู่กับอำนาจมีความสุขอยู่กับข้าทาสบริวารที่ปกครองมีความสุขอยู่กับคลังสมบัติเหมือนกับกอรูนกอรูนนี่ก็มีทรัพย์สมบัติเยอะฮามานนี่ก็มีทรัพย์สมบัติอาจจะไม่มากนักแต่ก็มีอำนาจเหลือเกิน ฟิรอูนเนี่ยประกาศตนเองเป็นพระเจ้าอ้าวปล่อยให้คนเหล่านั้นเนี่ยหลงระเริงจนกระทั่งไปถึงจุดหนึ่ง ที่เรียกว่าอาญัล วาระสุดท้ายแห่งชีวิตอายุขัยสิ้นสุดลงคนเหล่านี้กลับไปอยู่ในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ไม่รักคนเหล่านั้น ทีนี้หะดีษบทหนึ่งที่เราควรอย่างยิ่งที่จะหันมาตรวจสอบดูตัวเองแล้วก็หันมาทำความเข้าใจเสียใหม่พี่น้อง เห็นว่าโอ้คนคนนี้เนี่ยนะ ทรยศต่ออัลลอฮ์ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ทำไมชีวิตมันสบายจริงๆทำมาค้าขายก็ได้กำไรเงินเงินทองไหลมาเทมา ปลูกยางปลูกปาล์มทำพืชไร่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงกุ้งโอ้โหทรัพย์สินทรัพย์สินเนี่ยนะไหลมาเทมาเหลือเกินทั้งๆที่ไม่เห็นละหมาดทั้งๆที่ไม่เห็นถือศีลอดในเดือนรอมฎอนซะกาตมันก็ไม่จ่ายทรัพย์สินไหลมาเทมา ของเราเนี่ยเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็มีอุบัติเหตุเดี๋ยวก็มี บ้านพังพายุพัดแล้วก็หลังคาเปิดอะไรต่างๆแล้วเนี่ย เป็นบททดสอบมาเรื่อยเลย เพราะอะไรจึงเป็นอย่างนั้นฟังหะดีษบทนี้นะพี่น้อง หะดีษระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า อินนะอิซามัลญะซามะอะ อิซามิลบะลา วะอินนัลลอฮะอิซาอะฮับบะกอมันอิบตะลาฮุมฟะมันรอฎิยะฟะละฮุรริฎอ วะมันซะคอตะฟะละฮุสซุก หะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิซี ท่านนบีกล่าวอย่างนี้นะ แท้จริง รางวัลอันยิ่งใหญ่การตอบแทนของอัลลอฮ์อันมากมายเนี่ยจะเกิดขึ้น จะเกิดขึ้น เนื่องจากบททดสอบที่หนักหน่วง บททดสอบที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตของเรา จากความเข้าใจในส่วนนี้ของหะดีษ <coughs> ก็คืออัลลอฮ์ต้องการที่จะมอบการตอบแทนอันยิ่งใหญ่อันสูงส่งให้แก่ชีวิตของเรา ผู้ศรัทธาต้องเข้าใจอย่างนี้นะ บททดสอบเกิดขึ้นปั๊บอ๋อจำเป็นเหลือเกินที่ฉันต้องอดทนเพราะว่าอัลลอฮ์ต้องการแล้ว พอมอบภาระหนักมอบความลำบากให้อัลลอฮ์ก็จะตอบแทนฉันด้วยรางวัลที่หนักหน่วงด้วยรางวัลที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินต้องเข้าใจอย่างนี้ บางรายงานหะดีษเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแก่ผู้ศรัทธาทุกคนนะครับว่า คนที่ได้เข้าสวรรค์ในวันกิยามะห์ จะมีอยู่กลุ่มหนึ่ง ยาอัลลอฮ์ข้าพระองค์เนี่ยอยากเหลือเกินที่จะกลับมามีชีวิตในดุนยาอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็โดนบททดสอบหนักๆโดนบททดสอบที่มันหนักหน่วงเหลือเกินจากอัลลอฮ์ โดนบททดสอบชนิดที่ว่าเนื้อหนังเนี่ยถูกตัดออกเป็นชิ้นๆเป็นแผลเต็มตัวได้รับการอะไรได้รับบาดเจ็บอย่างมากมายเป็นแผลทั้งตัวเนื้อเนี่ยถูกกรรไกรตัดเป็นชิ้นชิ้นชิ้น ต้องการอยากจะโดนบททดสอบแบบนั้นหลังจากเข้าไปอยู่ในสวรรค์แล้วเนี่ยนะต้องการเหลือเกินอยากจะกลับมามีชีวิตอยู่ในดุนยาแล้วก็โดนบททดสอบทางร่างกายนี่หนักๆป่วยหนักๆมีบาดแผลในร่างกายหนักๆอันเนื่องมาจากเห็นคนที่เขาได้รับบททดสอบหนักๆแล้วคนเหล่านั้นเขาสอบผ่านพอเข้าไปอยู่ในสวรรค์แล้วนะพี่น้องอัลลอฮ์ได้รับสิ่งตอบแทนที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน จนกระทั่งชาวสวรรค์เห็นเนี่ยอยากจะได้บ้าง อยากจะเอาบ้างจึงมีความปรารถนาแต่ว่าได้เข้าสวรรค์แล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์ ก็ไม่มีทางหรอกที่จะได้ออกจากสวรรค์แล้วมาอยู่ในดุนยาอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นความเป็นความปรารถนาเหลือเกินที่พวกเขาอยากจะกลับมาใช้ชีวิตในโลกดุนยาอีกสักครั้งหนึ่ง ตามที่หะดีษได้ระบุเอาไว้ สิ่งเหล่านี้ท่านนบีเล่าให้ฟัง ว่าคนบางกลุ่มถูกบททดสอบหนักเหลือเกิน ผ่านได้ด้วยอะไรด้วยการสอบัตอดทนด้วยการมีอีหม่านที่มั่นคง พอโดนบททดสอบหนักแล้วอัลลอฮ์เนี่ยหะดีษบทนี้อัลลอฮ์ตอบแทนรางวัลที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ในสวนสวรรค์ ต่อไป หะดีษบอกอย่างนี้นะครับว่า ฟะอินนัลลอฮะอิซาอะฮับบะกอมันอิบตะลาฮุมแท้จริงอัลลอฮ์เนี่ยเมื่อพระองค์ทรงรักคนกลุ่มใดก็ตามพระองค์ทรงรักใครก็ตามแต่ที่เป็นบ่าวของพระองค์ที่โลกดุนยาเนี่ย อัลลอฮ์ก็จะทดสอบพวกเขา ฟามันรอดียะฟะละฮุรริดอใครก็ตามแต่ที่สงบเสงี่ยม สงบเสงี่ยมพอใจแล้วก็อดทนโดยหวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์พยายามเสริมกำลังใจด้วยการปฏิบัติตามหะดีษนบีพยายามที่จะศึกษาว่าท่านนบีสอนเราอย่างไรในขณะที่อัลลอฮ์กำลังทดสอบ เราก็สอบัตอดทนเราก็คิดไปในทางที่ดีของอัลลอฮ์ และเราก็หวังในความเมตตาของพระองค์ ใช่ไหมปฏิบัติตนอย่างนี้ปั๊บ ฟาลาฮุรริดอคนเหล่านี้อัลลอฮ์จะพึงพอพระทัยแก่พวกเขาเหลือเกิน คำว่าอัลลอฮ์พึงพอพระทัยในที่นี้ อุลามะบางคนตัฟซีรให้คำอธิบายว่าอัลลอฮ์จะให้เขาได้เข้าสวรรค์ในวันอาคิเราะห์ อัลลอฮ์พี่น้อง ป่วยแล้วเราก็อดทนอดทนแล้วพอตายไปได้เข้าสวรรค์พี่น้อง ถ้าเกิดว่ารู้แล้วว่าป่วยครั้งนี้เนี่ยนะ จะเป็นเหตุให้เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์และก็ทำให้เราได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์พี่น้องจะยอมอดทนไหม อัลลอฮ์บางคนบอกเอาเลยฉันจะยอมอดทน สองสาม เดือนห้าเดือนปีหนึ่งฉันจะยอมอดทน ถ้ารู้จริงๆว่าอดทนครั้งนี้แล้วตายไปแล้วจะได้เข้าสวรรค์ อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาบอก หนึ่ง ในบททดสอบนั้นอัลลอฮ์มีรางวัลไม่ใช่ทดสอบฟรีๆนะพอเราอดทนผ่านพ้นไปแล้วรางวัลการตอบแทนยิ่งใหญ่เหลือเกินสองอัลลอฮ์ทดสอบแล้วถ้าซอบัตอดทนดีๆความผิดในบัญชีอัลลอฮ์ลบล้างไปมากเหลือเกิน อัลลอฮ์ลบล้าง พอเวลาอัลลอฮ์รักใครก็ตามแต่หนึ่งอัลลอฮ์ต้องการให้รางวัลที่ยิ่งใหญ่ รางวัลที่ยิ่งใหญ่นั้นนบีบอกกันแล้วนะว่าจะต้องผ่านบททดสอบที่หนักหน่วง สองอัลลอฮ์รักใครก็ตามแต่อัลลอฮ์ปรารถนาเหลือเกินอยากที่จะลบล้างความผิดออกไปจากบัญชีของเขา พี่น้อง ถามว่า เราต้องการไหมที่จะได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่จนกระทั่งชาวสวรรค์ด้วยกันในอิจฉานะ ในวันนู้นอิจฉากันได้นะในสวนสวรรค์ ต้องการรับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ไหมโอ้เราต้องการ สอง ต้องการไหมที่จะตายจากโลกดุนยานี้ไปแล้วเนี่ยความผิดในบัญชีเนี่ยไม่มีเหลืออยู่เลย หรืออาจจะมีเหลืออยู่น้อยมาก ในสภาพที่เราตายจากโลกดุนยานี้ไปอ๋อเราต้องการ ถ้าเราต้องการแล้วหะดีษบทนี้แจ้งเอาไว้นะอัลลอฮ์นะรักเรานะ อยากจะลบล้างความผิดออกไปจากบัญชีของเราอยากเหลือเกินที่จะได้ให้รางวัลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่แก่เราก็ต้อง มีผลงานด้วยการซอบัตอดทนในภัยพิบัติที่เกิดขึ้นซอบัตอดทนในบททดสอบที่เกิดขึ้น แล้วก็เมื่อบททดสอบมันเกิดขึ้นแล้วคนคนนี้อดทนเหลือเกินอัลลอฮ์ก็จะให้การลบล้างความผิดออกไปจากบัญชีของเรา ตรงนี้ สำคัญมันอยู่ตรงนี้ตรงท้ายของหะดีษนี่พูดเอาไว้อย่างนี้ ว่ามันซะคิตอฟะละฮุสุข ใครก็ตามแต่พอแล้วอัลลอฮ์ทดสอบแล้วโกรธ ไม่พอใจตีโพยตีพายด่าทอความเจ็บป่วยคนคนนี้แหละอัลลอฮ์ก็จะโกรธกริ้วก่อเขา แม้ให้สบายมาตั้ง สี่สิบปี พอป่วยอยู่เดือนเดียวเท่านั้นแหละโอ้โห จะป่วยไปทำไม ฉันนี่ทำไมมันซวยเหลือเกิน ไอ้โรคมะเร็งเนี่ยมันเลวร้ายจริงๆมันวิบัติจริงๆด่าทอโรคด่าทอความเจ็บป่วยตัดพ้อกับชีวิต บางคนก็พูดอย่างนี้นะแหมมันน่าจะตายตายไปซะได้ก็ดีมานั่งเจ็บวันเจ็บคืนอยู่อย่างนี้มันเจ็บปวดเหลือเกินตายได้เลย ขอให้ความตายเกิดขึ้นกับชีวิตขอให้ความวิบัติเกิดขึ้นกับชีวิตนี่คนเหล่านี้เนี่ยอัลลอฮ์โกรธกริ้วเขาพี่น้อง ยังไงแหละสมมติว่าอัลลอฮ์ทดสอบให้ป่วยสักเดือนหนึ่ง บางคนป่วยเดือนหนึ่ง อดทนก็ป่วยเดือนหนึ่งไม่อดทนด่าทอความเจ็บป่วยก็ป่วยเดือนหนึ่ง พี่น้องจะอยู่ในสภาพอย่างไร อยากจะได้สภาพแบบไหน ดังนั้น ก่อนที่เราจะป่วยก็ทำความเข้าใจซะหน่อย ก่อนที่บททดสอบจะเกิดขึ้นกับชีวิตจะเกิดขึ้นกับครอบครัวก็ทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งว่าในบททดสอบนั้นวันนี้เราได้รับสองอย่างนะในบททดสอบที่อัลลอฮ์ใช้ทดสอบแก่เรานั้นอัลลอฮ์ต้องการมอบรางวัลที่ยิ่งใหญ่ให้แก่เราอัลฮัมดุลิลลาห์ พอเข้าใจตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะยอมจำนนแล้วก็จะพยายามฝ่าฟัน ให้ชีวิตผ่านบททดสอบไปให้ได้ ประการที่สองที่ได้รับจากหะดีษบทนี้ก็คือ เมื่ออัลลอฮ์รักเราอัลลอฮ์ทดสอบเราเพื่อที่จะลบล้างความผิดออกไปจากบัญชีของเรา อย่าลืมนะเราเนี่ยมีบาปเยอะนะ และเราก็ไม่รู้ว่าบาปของเราณเวลานี้เนี่ยมันมากกว่าความดีหรือเปล่าไม่รู้ แต่อัลลอฮ์รู้ บาปของเรามีไปถึงขีดไหนแล้ว ถ้ามันถึงขีดที่อันตรายแล้วอัลลอฮ์รักเราอัลลอฮ์โปรดปรานเราแปลว่าเราอาจจะ เอาละถึงจะแม้ว่าจะมีบาปแม้ว่าจะทำชั่วบ้างก็ยังได้ละหมาดเอายังมีการบริจาคบ้างยังเห็นเห็นความสำคัญของเด็กกำพร้าเอาช่วยเหลือเด็กกำพร้าบ้างบางทีอาจจะมีความดีเล็กๆน้อยๆที่อัลลอฮ์พอใจอัลลอฮ์ก็รักเราแล้วก็ต้องการลบล้างความผิดต่างๆออกจากบัญชีของเราอัลลอฮ์ก็ทดสอบ อัลลอฮ์ก็ให้ความลำบากเกิดขึ้นอัลลอฮ์ให้ให้อะไรนะอุบัติเหตุเกิดขึ้นอัลลอฮ์ให้ความเจ็บป่วยเกิดขึ้น ต้องเข้าใจแบบนี้พี่น้องอัลลอฮ์ต้องการมอบผลบุญที่ยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ต้องการลบล้างความผิดออกไปจากบัญชีของเราและสุดท้ายก็คือจำไว้นะ อัลลอฮ์รักเรา อัลลอฮ์รักเรา คนที่ไม่ป่วยเลยคนที่ไม่ลำบากเลยแล้วก็รวยเอารวยเอาทั้งๆที่ไม่ได้ละหมาดไม่ได้ทำตามสิ่งที่เป็นอามันซอและการงานที่ดีเลยอัลลอฮ์ไม่รักคนเหล่านั้นบาปเยอะ แล้วก็จะไปจัดการในโลกอาคิเราะห์อยู่ในนรกยะฮันนัม ดังนั้นเราพยายามอย่างยิ่งเนี่ยที่จะต้องเข้าใจในส่วนนี้แล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องนี้ให้ดีว่าอัลลอฮ์รักเรานะพระองค์จึงทดสอบในชีวิตแห่งโลกดุนยาของเรา วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.